สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ
และน้องเต้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 99 รถบ้านสุวิทย์
รถบ้านสวิตถูกและ
ดี
ดี
<laughs> วันนี้เราก็อยู่ที่สาขาศรีนครินทร์นะคะเดี๋ยวน้องเต้บอกหน่อยว่าของเรามีกี่สาขาคะน้องเต้
ค่ะ ของเรานะคะมี4สาขานะคะสาขาแรกนะคะที่ยืนอยู่กับพี่เปิ้ลเนาะก็คือสาขาศรีนครินทร์อยู่แยกลาซาน
ค่ะ จ้ะ
นะคะแล้วก็สาขาที่2สาขาเทพารักษ์กม.16 อยู่บนตลาดนัดเรือบินและสาขาที่3สาขาพัฒนาการตัดใหม่อยู่ใกล้สวนหลวงร.9นะคะแล้วก็สาขาที่4สาขาภัทรวิทย์ออโต้
น้องใหม่ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่
แน่นอนนะคะน้องเต้
สะดวกไหมสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลย
ใช่จ้ะแน่นอนเลยก็คือเจอเปิ้ลกับน้องเต้เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้แฟนเพจแน่นอน
ถูกต้องฟังดีๆเลยนะคะใครเข้ามาในไลน์แล้วกดไลค์กดแชร์เลยอยากบอกว่าเรามีโปรโมชั่นสำหรับคนกดแชร์นะคะแจกสำหรับคนกดแชร์โปรโมชั่นนี้นะคะนั่นก็คือดาว9
ค่ะ
บาท ขับฟรีอีก180 วัน
จ้ะ
คือไปผ่อนที่เดือนธันวาคม
ธันวาแล้วค่ะน้องเต้ตอนนี้
ใช่แล้วค่ะใครจะรับโปรนี้นะคะกดแชร์ออกไปเนาะเดี๋ยวเราแจกนะคะมารับโปรโมชั่นได้เลยพี่เปิ้ลกับน้องเต้อยู่สาขาศรีนครินทร์นะคะถือเอกสารมาได้เลยนะคะเอกสารในการออกรถง่ายนิดเดียว
ใช่จ้ะ มีเป็นสลิปนะคะย้อนหลัง 6 เดือนนะคะสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ statement ย้อนหลัง6
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
เดือนจ้า
ง่ายมากๆเลยนะคะถือเข้ามาทำสัญญาเลยเข้ามาเซ็นสัญญาแล้วก็จะบอกว่าสลิปคาร์บอนนะคะรู้ผลภายใน3 ชั่วโมง
ใช่แล้วจ้ะ
สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลย
จริงเหรอคะน้องเต้
จริงค่ะและสำหรับใครที่บอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะรับเงินสดเนาะออกได้ไหมพี่เปิ้ล
ออกได้จ้ะน้องเต้
ออกได้แน่นอนนะคะเพียงแค่มีบิลซื้อขายของเนาะมีสัญญาเช่าหน้าร้านใช่ไหม
ค่ะ
ออกได้เยอะแล้วพี่เปิ้ลปล่อยมากี่เคสแล้วพ่อค้าแม่ค้า
หรือ อ๋อพี่เปิ้ลปล่อยมาเกือบ100 เคสเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าน้องเต้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็แบบว่าอาชีพวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็ออกได้นะคะมีเสื้อวินเนาะ
ออกได้ใช่
มีใบขับขี่สาธารณะ
ก็คือต้องมีเอกสารครบนิดนึงนะคะน้องเต้นะคะออกไม่ยากค่ะน้องเต้เอกสารครบออกง่ายนิดเดียวค่ะน้องเต้
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะดาว9 บาทเนี่ยจะบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยดีที่สุดในตอนนี้แล้วเพราะว่า
ใช่ค่ะน้องเต้
ขับฟรีไปเลยขับฟรียังไงก็คือมาออกรถรับรถไปแล้วนะคะค่างวดมามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
มาตอนไหนก็ช่างค่ะน้องเต้
ใช่ไม่ว่าค่างวดจะเท่าไหร่ 7,000 8,000 9,000
เฮียสุวิทย์จ่ายให้แน่นอนจ้ะ
ถูกต้องค่ะจ่ายเต็มจำนวนด้วยไม่มีการมาช่วยผ่อน 2,000 3,000จ่ายเต็มจำนวนเลยใช่แล้วนะคะขับฟรีถึงธันวาคมเอารถไปใช้ฟรีได้เลย
ไม่มี ใช่แล้วค่ะ คือไม่ว่าจะค่างวดเท่าไหร่ค่ะน้องเต้ธันวาคมค่อยจ่ายค่างวดของลูกค้าค่ะก็คือไม่ใช่แบบว่า
ถูกต้อง
เอาไปขับแล้วไม่ได้มีค่างวดไม่ใช่ค่ะน้องเต้ค่างวดเริ่มตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เดือนที่ 1ที่2คือไม่ว่าจะเป็น1
ใช่ค่ะมีค่างวด ใช่ ถูกต้อง
2 3อะไรก็ช่างนะคะธันวาลูกค้าเข้าไปใช่
มันมีค่างวดแล้ว ใช่แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลย
ใช่แล้วค่ะ
ขับฟรีถึงธันวาคมแล้วก็อย่าบอกว่าคุ้มมากๆโปรโมชั่นนี้
โห
ให้สำหรับคนกดแชร์
ใช่แล้วจ้ะ
ให้สำหรับคนกดแชร์แคปหลักฐานมา
ใคร ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์นะคะ
ใช่ถือเอกสารเข้ามาเราขอดูหลักฐานการแชร์ก่อน
ใช่แล้วจ้ะ
ว่าแชร์ไหมเราให้โปรนี้เลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเรามาดูรถ
คันแรก
ค่ะ
สวยสดงดงาม
สวยสดงดงาม มา
เต็นท์เรามีสีแบบว่าแสบตามากน้องเต้
ใช่แล้ว รถคันแรกของเรานะคะ เป็น Suzuki
เป็น สลีดิโอใช่ค่ะตอนนี้
Celerio อันนี้เกียร์ออโต้ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะคันนี้นะคะเป็นปี 2015 นะคะราคาที่
ค่ะ
269,000 บาทค่ะน้องเต้
269,000 บาทคันนี้เกียร์ออโต้ราคา 200,000 ต้นๆใครสนใจนะคะสำหรับนักศึกษาจบใหม่หนุ่มสาวออฟฟิศเนาะเอาไปใช้ประหยัดน้ำมันมาก
ผ่อนสบายสบายค่ะน้องเต้
ผ่อนสบายด้วยคันนี้
คันนี้เริ่มต้นผ่อนที่ประมาณ 5,000 บาทค่ะน้องเต้
5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทสบายนะ
ที่ ลูกค้าท่านไหนกดไลค์กดแชร์น้องเต้รับเลยค่ะ
เอาเลยเราไปให้ไปเลย 20,000 คันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวไม่พอนะสำหรับในไลฟ์สดนี้ใครสนใจน้องเต้ให้ 0% อีก 12 เดือน
จากผ่อนไม่เกิน
คันนี้
2,999 บาทจ้า
ผ่อนไม่เกิน 2,999 บาทได้คันนี้ไปเลยนะในไลฟ์สดนี้
โปรนี้ไปเลย ใช่แล้ว
หมด 1 ปี 1 ปีคือไม่มีดอกเบี้ยเลยปลอดดอกเบี้ยเลย
ไม่มีจ้ะก็คือผ่อนไปเลย
ไปถึงปีหน้า
2,999 บาทนะจ๊ะ
ถูกต้องผ่อนคันนี้ผ่อนเหลือแค่ 2,999 บาทใครสนใจมีหลายสีมีสีขาวสีม่วงสีน้ำเงินสีดำสีแดงใช่
สีอะไรบ้าง สีแดง มีกับทุกสีอาเดีย
ถูกต้องใครสนใจแคปป้ายทะเบียนทักแชทได้เลยนะ
จ้านะคะหรือ
แล้ว มันมีแค่สีอย่างละคันถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะรถมือสองของเรานะคะมีแค่อย่างละคันนะคะ
ใช่
มาก่อนได้ก่อนมาช้าอดนะจ๊ะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปกันดีกว่านะคะเป็น
ยาริสนะคะ
ในรุ่นอีโคคาร์เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เป็นตัว J
ใช่ค่ะตอนนี้เป็น เครื่อง 1.2 นะคะปี 2018 นะคะอยู่ที่
ค่ะ
439,000 บาทค่ะน้องเต้
439,000 บาทในไลฟ์นี้น้องเต้ให้ 0% ใน 12 เดือนถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
ใช่แล้วจ้ะ
0% 12 เดือนฟังให้ดีนะปลอดดอกเบี้ยเลย
ใช่แล้วจ้ะน้องเต้
ให้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นถือเอกสารกันเข้ามาได้เลยคันนี้พี่เปิ้ลลดมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ 20,000 บาทค่ะ
คันนี้พี่เปิ้ลลดมา 20,000 เหลือ 419,000 บาทเดี๋ยวนี่
โอ้โห น้องเต้ของเรานี้ทั้งสวยทั้งใจดี
ไม่เป็นไรใครสนใจ ทักแชทเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวส่งภายในให้ดูอยากบอกว่ารถของเรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมด้วย
ลูก แน่นอนจ้ะน้องเต้
แน่นอนเลยนะคะ สนใจคันนี้ปี 2018 ราคา 419,000 บาทถือเงินมาแค่
ใช่ค่ะ
9 บาท
ใช่ค่ะน้องเต้ พร้อมเอกสารนะคะไม่ต้องจองค่ะน้องพี่เปิ้ลไม่เน้นจองค่ะน้องเต้นะคะเน้นถือเอกสารเข้ามาแล้วจัดผ่านรับรถไปเลยจ้า
ใช่แล้ว ไม่เน้นจองเน้นถือเอกสารเข้ามา ใช่ เน้นจัดไฟแนนซ์ ถูกต้องเดี๋ยวจะบอกนะว่าเป็นของเราจะส่งรถฟรีทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกเราจะส่งมาเลย
ใช่ค่ะ จริงเหรอน้องเต้ถ้าพี่อยู่กลางทะเลอะทำไงอะอยู่เกาะอะไรสักอย่างเกาะ
จริงค่ะ อยู่กัน
คืออยู่เกาะอะส่งได้ไหม
อยู่เกาะก็ส่งใช่ไหม
ส่ง
ส่ง อยู่เกาะไหนอ่ะเกาะแน่ๆนะน้องนะ
เกาะแน่นๆน้องเต้บอกอะ
เดี๋ยวพี่ขับแรง ส่งจริงส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วถ้าใครไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นสัญญา เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลย
แจ้งเรามาค่ะ ใช่แล้ว
ส่งรถฟรีอีกด้วย
ใช่แล้วจ้ะ
บริการดีอย่างนี้นะคะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
หรือ ใช่หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถเร็วๆนะคะแนะนำถือเอกสารลงมานะคะ
ค่ะ
เสียเวลาวันเดียวค่ะน้องเต้หรือถ้ามาแล้วมันค่ำไม่สะดวกคือเดินทางไกลแล้วเนี่ยกลับก็กลับไม่ทันไม่เป็นไรค่ะน้องเต้
ถูกต้อง กลับลำบาก ยังไงคะ
มีที่พักให้ฟรีอีก1 คืนค่ะ
เฮียสุวิทย์เปิดที่พักให้ฟรี1 คืนพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะ รถจะส่งฟรีอีก แล้วก็ยังมีประกันไหมอ่ะ
มีประกันให้ค่ะน้องเต้
ประกันตัวเครื่องบริการหลังการขายเนาะ
ตัวนี้เป็นออกรถคันนี้ 9 บาทค่ะน้องเต้ค่ะฟรี
ค่ะ
180 วันนะคะ ประกันเครื่องเกียร์
ค่ะ
1 ปีนะคะ บริการรถลากฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะแถม
เป็นบัตร W Smart นะ ไม่ว่าจะยางแบนยางเสียยางแตกยางรั่วนะคะ
ใช่ แตกยางรั่ว
แบตเตอรี่หมดเนาะ สตาร์ทไม่ติดกุญแจหาย
เงินหมด
เคหมด เงินหมด เงินหมดก็โทรได้นะ
<laughs>
แต่ว่าไม่รู้จะรับหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูรถคันต่อไปกันดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนรถเก๋งนะคะน้องเต้
เดี๋ยวเราไปดูโซนรถเก๋งกันดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ รถเก๋งผ่อนสบายสบายค่ะน้องเต้ไม่แพงมากนะคะ
รถเก๋งผ่อนสบาย
ตอนนี้เป็นนิสสันอเมร่านะคะน้องเต้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
429,000 บาทค่ะน้องเต้
429,000 บาท
ปี
ถูกมากนะ
2018 ค่ะน้องเต้
อุ้ยรถ2 ปีเองอยากบอกว่าข้างในเนี่ยสวยมาก
ลองดูข้างในกันค่ะน้องเต้อยากให้น้องเต้พาชมด้านในนิดนึงค่ะน้องเต้
อ่ะ ไปค่ะ ข้างในรถของเรานะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะนี่ดูก่อนนะคะ คอนโซลสวยมาก
คือใหม่หรูหรามากน้องเต้
ใช่แล้ว เนี่ยอยากบอก
รถมือหนึ่ง รถ มือสองสภาพมือหนึ่งราคามือสองจ้ะน้องเต
ใช่แล้วไปออกป้ายแดงเนี่ยต้องใช้เงินดาวน์แน่นอน
้
แต่มาออกกับเราเนี่ยนะคะแทบจะไม่ใช้เงินดาวน์เลยถือมา
ใช่จ้ะ
9 บาทเท่านั้น
9 บาทเอาเคสเอาเคสค่ะน้องเต้
ใช่ค่ะ ถือมา 9 บาทเอาเคส จะฟรีดาวน์ก็ได้นะ
แถมขับฟรี 180 วันอีกค่ะน้องเต้คันนี้ผ่อนสบายมากๆนะคะคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจทักแชทมาในเพจนี้ในไลฟ์นี้นะคะน้องเต้พี่เปิ้ลลดให้อีก
ค่ะ
20,000 บาทค่ะน้องเต้
อ่ะคันนี้ลดให้ 20,000 ได้0%อีก 12 เดือน
ใช่จ้ะ
ไม่มีดอกเบี้ย
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วจ้ะน้องเต้โปรโมชั่นของเรามีหลากหลายมากนะคะน้องเต้
ใช่โปรโมชั่นนี้ ร้อนแรงมากคือให้สุดๆไปเลยอ่ะขับฟรีถึงธันวา
ใช่ค่ะ จ้ะ
ไม่มีค่างวด ถึงมีเฮียสุวิทย์ก็จ่ายให้ คือสบายมากอ่ะพี่เปิ้ล
คือค่างวดมีอยู่แล้วค่ะน้องเต้ปกติออกรถ
ค่างวดมีอยู่แล้ว
45 วันลูกค้าต้องจ่ายค่างวดแล้วค่ะน้องเต้
ถูกต้อง
45 วันหลังจาก 45 วันคือค่างวดจะมากี่งวด
ใช่
1 2 3 แล้วแต่
ค่ะ
เฮียเทสเป็นคนจ่ายค่ะคือธันวาลูกค้าค่อยไปจ่ายนะคะตรงนี้
ถูกต้อง โอ้คันต่อไป คันนี้
Honda Civic วิก
อันนี้ปี
ปี 2008 ใช่แล้วค่ะ
2008เนาะคันนี้ราคา 379,000 บาท
79,000 บาทเดี๋ยวให้น้องเต้ลดนิดนึงอะ
อ่ะ ในไลฟ์นี้น้องเต้ลดให้ไปอีก
สุดสวยของเรา
20,000 เหลือ
9,000 บาท
359,000 359,000เนี่ยออกรถ9 บาท อ๋อ โอเค นะ คันนี้ใครสนใจทักแชทเครื่องเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เครื่อง
1.8
1.8 ค่ะน้องเต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
1.8 เกียร์ออโต้
ใช่แล้ว คันนี้เริ่มต้นผ่อนที่ประมาณ 7,000
ใช่ค่าฟรี180 วัน
ผ่อนที่ประมาณ 7,000 บาทค่ะน้องเต้ขับฟรี
คุ้มมากนะ
180 วันไปผ่อนอีกทีธันวาคมจ้า
ใช่แล้วผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนธันวาคม ต่อไปคันนี้เป็น Honda Jazz คัน นี้ Honda Jazz ปี
Honda Jazz
2009 สวยมากสีขาว
คันนี้พี่เปิ้ลชอบ
อยากได้ไหมคะเครื่อง 1.5 ตัว
อยากได้ค่ะ
V เนาะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท 359,000 บาท ลูกค้าฟังให้ดีนะ คันนี้ออกรถ 9 บาท ออกรถ 9 บาท ได้ประกันเครื่องและเกียร์อีก 1 ปี บัตร W Smart อีก 1 ปี
แถมเป็นผ่อนฟรีธันวาคมเลยจ้า
ขับฟรี ใช่ผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนธันวาคม
โอ้โห
คุ้มขนาดนี้
คันนี้พี่เปิ้ลขอลดให้ได้ไหมอะน้องเต้
คันนี้
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
359
359พี่เปิ้ลขอลดไปอีก 20,000 บาทค่ะน้องเต้
ลดให้ 20,000เดี๋ยวดูภายในจะบอกว่ากว้างขวางมาก
เหลือเท่าไหร่อะคะ
เหลือ 339,000 บาทนะคะอ่ะนี่พิเศษเลย
39,000 บาทนะคะคันนี้
แม็กใหม่ยางใหม่ลืมให้ดู แม็กสวยมากนะ เราจัดให้ฟรี อันนี้ปกติถ้าเอาไปเปลี่ยนแม็กเองประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ขั้นต่ำก็ต้องมี 20,000นะคะน้องเต้ใช่ค่ะ
หลายหมื่น 20,000อย่างขั้นต่ำ 20,000เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ไปบวกเพิ่มกับตัวรถนะ
ไม่มีแน่นอนจ้า
เราเปลี่ยนให้ฟรี แล้วแบบแม็กไม่ได้มีแค่ลายเดียวเรามีทั้ง 6 แบบ
มีแบบไหนบ้างคะ
อยากเลือกแบบไหนก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวจัดให้มีเวลเนาะมี CE 37มี RPS 1มี CE 8 RE 30
เลือกได้หมดเลยเหรอคะน้องเต้
เลือกได้หมดเลย จะใส่แบบว่าอย่างละข้างก็ได้
ใจดีขนาดนั้น
ไม่ได้ เอาไม่ได้เหรออ้าว
ล้อ อ๋อ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถ้าเปลี่ยนอย่างละข้างน้องเงินเดือนน้องเต้นี่ไม่ต้องเอานะเพราะว่าแม็กอีกไอ เหลืออย่างละ300ต้องไปทำไงก็ไม่รู้อ่ะ
เหลืออย่างละ3 ล้อจะไปไหน
เออ
ได้แม็กใหม่แล้วได้ยางใหม่ด้วยนะ
เอา
ทุกคันของเรานะคะ มีแม็กใหม่ยางใหม่ แล้วก็จะบอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์ให้ด้วยก่อนส่งมอบรถ
โอ้โหใจดีขนาดนั้นสุดสวยของเรานะคะ
นะ
วันนี้นะคะ
ไป
เซลล์ขายไม่เหลืออะไรนะคะจะเหลือแต่ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเงินเดือนก็จะไม่ได้แล้วเนาะโอเค
เหลือแต่รอยยิ้ม
ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จัดเต็มให้ลูกค้าในแฟนเพจสวิตเรา
โตโยต้าวีออส โตโยต้าวีออสเนี่ยมีหลายสี สีเทา สีดำ สีขาว
มีทุกสีอะค่ะน้องเต้ใช่
มีทุกสีอยากบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะเป็น best seller
ใช่ค่ะ
ขายดีมากนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เหมาะสำหรับขับในเมืองด้วย
ผ่อนสบายสบายค่ะน้องเต้
ผ่อนสบายนะคะ ใครที่บอก อ๋อใช่ ช่วงนี้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พาลูกพาหลานไปโรงเรียนอ๋อก็จะหยุดแล้ว
ใกล้จะหยุดแล้วเนี่ยใกล้จะหยุดยาวแล้วเนี่ย
เราจะหยุด
อืม
ไม่ใช่เราจะหยุด
แฟนเพจของเราจะหยุดนะคะใช่
ส้มหยุดส้มหยุด ใช่คือหารถกลับบ้านอะยังไม่ถือมันแค่ถือเงินมาแค่9 บาท
ใช่ โควิดก็ยังไม่หายนะน้องเต้
ไม่ต้องจ่ายค่างวดรถขับฟรีถึงธันวาคม ก็ขับฟรีไปไหนก็ได้อ่ะเนาะโปรโมชั่นดีอย่างนี้
รับส่งลูกไปโรงเรียนเพราะว่าในช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ชุลมุนแล้วน้องเต้
ใช่ หน้าฝนด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็โควิดเราก็ยังแบบกึ่งหายยังไม่คือก็ยังไม่มีแล้วนะตอนนี้แต่ก็คือเราก็ต้องกลัวไว้ก่อนเนาะเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน
ใช่ก็ต้องระวังตัวได้ ถูกต้องก็ต้อง safety ไว้นะคะ ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันดีกว่า
ใช่ค่ะ จ้ะ ดูรายละเอียดนิดนึงค่ะน้องเต้
คันนี้ Toyota Vios เครื่อง 1.5 ตัว G เกียร์ออโต้นะคะ ปีโฉมปี 2013
คือข้างในใหม่มากค่ะน้องเต้สวยมากคันนี้
อ่ะ คันนี้ โอ้ยข้างในสวยมาก พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ
พวงมาลัยเป็น ใช่ค่ะ
กว้างขวางด้วยเหมาะสำหรับไปขับรถเที่ยว ส่งลูก ส่งหลาน ใช้อเนกประสงค์
เที่ยวได้ส่งลูกได้กันฝนได้เนาะ
ใช่ ถูกต้อง
คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณนะคะ 8,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ไม่แพงค่ะพี่
นี่อยากดูรถคันไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวน้องเต้กับพี่เปิ้ลจะพาไปดู
ใช่แล้วจ้า
รถของเรามีร่วมมากกว่า 400 คันนะคะ
ใช่ค่ะไม่ได้มีเฉพาะเก๋งนะคะมีเป็นกระบะแคบหัวเดียว 4 ประตู
กระบะก็มีนะ
เป็นตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดค่ะน้องเต้
ในไลฟ์นี้มีสายซิ่งไหมเดี๋ยวพาไปดูนะ ถ้าในไลฟ์นี้มีสายซิ่งคอมเมนต์มา นี่ไงสีแดง เซเลริโอสีแดงเครื่อง
ใช่จ้ะ
1,000 เกียร์ออโต้ นะคะ
คันนี้อยู่ที่ 3
ปี 2018 มาเลยนะ
ยังจ้ายังโสดอยู่
ยังไม่มีเจ้าของ เป็นรถไม่มีเจ้าของ <laughs> อ่ะใครสนใจคันนี้
ใช่แล้วร่วมโปรโมชั่นเดียวกัน
ไอ้คันนี้ได้ 0% ด้วยใช่ไหมคะ
กับ สีฟ้าเลย ใช่จ้า
คันนี้ได้ 0% 12 เดือน
ใช่แล้วค่ะ
ล
ผ่อน
ดมากแม่
ราคาที่ 2,999 บาทจ้ะน้องเต้
คันนี้ผ่อน 2,999 บาทอาจจะบอกว่า มอไซค์ก็ยังผ่อนเท่ากันเลยนะ
มอเตอร์ไซค์พี่ผ่อน 4,000 กว่าบาทแล้วน้องเต้
น่าคิดนะว่าแบบว่า มอไซค์มันต้องก็ใช้เงินดาวน์เนาะ
ถ้าเป็นน้องเต้เลือกน้องเต้จะเลือกนั่งรถเก๋งหรือมอเตอร์ไซค์อ่ะ
โอ้ยถ้ารถเก๋งผ่อน 2,900 ดาว 9 บาทเราเอารถเก๋งดีกว่า
เรามีสิทธิ์เลือก
ใช่ ใช่
เรามีสิทธิ์เลือก
คนนี้เขามีสิทธิ์เลือก
อ๋อ ก็เลือกได้อยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่า ดูพี่อยากดูแบบว่า เปลี่ยนเป็นกระบะได้ไหมคือแบบว่าไปวิ่งเคอรี่รถร่วมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ในไลฟ์นี้นะคะ มีคนอยากวิ่งหนุ่มเคอรี่สาวไปรษณีย์ไหมวิ่งขนส่งวิ่งทำอาชีพเสริมจากงานประจำถ้ามีคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกระบะตอนเดียว
ใช่แล้วจ้ะ นี่มองไปข้างหลังสีชมพูนี่แสบตาแล้วจ้าคันนี้บอกเลยนะคะมีแค่คันเดียวนะคะช้าหมดอดไม่รู้นะจ๊ะคันนี้
สีชมพูหวานแหววคันนี้อยากมีเจ้าของมาจับจองออกรถ 9 บาท แต่ว่าของแถมคืออะไรคะพี่เปิ้ล
เป็นตู้แห้งนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นข้อก็ได้นะคะเป็นรถพุ่มพวงก็ได้นะคะลูกค้าสามารถเลือก่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมตร10เมตร
ใช เมตร8
80นะคะ 2 เมตร 2 เมตร10 นะคะเลือกได้หมดเลยนะคะเรา
2 เมตร 2 เมตร 10 ถูกต้อง
เราตามใจแฟนเพจอะน้องเต้อยากได้แบบไหนคุณ
ใช่ ถูกต้อง
ชี้แจงมาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ มูลค่า 35,000 บาทเฮียสุวิทย์ติดตั้งให้ฟรีเลย
รวมหรือยังอะเนี่ย
อันนี้
มีบวกไหมอะ
ไม่มีบวกนะคะถ้า
โอ้
เอาไปติดตั้งเองก็มูลค่า 35,000 บาท
ใช่ค่ะก็คือถ้าคุณเอาแต่ตัวรถก็ได้ก็ราคานี้
ก็ราคาเดิมเอาไปเถอะ
ใส่ตู้ก็ราคานี้เนาะแถมให้เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบคอกรั้วหรือหลังคาพุ่มพวงแบบว่าหลังคาพุ่มพวงคือหลังคาขาแล้วกับข้าว
ที่แบบว่าให้เอาไปเถอะเอาไปเถอะนี่ตู้มือสองหรือเปล่าของเต้
โอ้ยพี่เปิ้ลขนาดนี้แล้วนะคะเห็นว่าเป็นแต่รถมือสองแต่ว่าของแถมละมือหนึ่งนะ
เออใช่ไหมคะ
ของใหม่ 100% นะ ใช่แล้วไม่ได้แบบว่าของมือสองมาติดให้ดูตู้ดิวิบวับมากเลยอะ
โอเคเดี๋ยวดูรัวๆไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ที่ติดตั้งแล้วเนี่ยคือรอส่งมอบนะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นอีซูนะคะโตโยต้าวีโก้วีโก้แชมป์รีโวนะคะ
อ่ะ
นิสสันฟอร์ดมีทุกรุ่นทุกแบบจริงค่ะน้องเต้นะ
ถูกต้องแล้วก็มีทุกปีด้วย
ใช่ค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะแวะเข้ามาดูเถอะเสียเวลาไม่เยอะหรอกเนาะน้องเต้
ใช่ ถูกต้องอันนี้ออกรถ9 บาท ประกันเครื่อง1 ปีประกันเกียร์1 ปีบัตร W Smart 1 ปี
ใช่จ้ะ
คุ้มมากนะแถมหลังคามูลค่า 35,000 บาทพร้อมวิ่งงานเลยนะคะใครแบบว่าทำงานบริษัททำงานประจำอยู่อ่ะอยากเป็นแบบว่าอาชีพเสริมอ่ะโอ้ยพี่หนูจะบอกว่ารายได้ดีมากเลยนะเพราะว่าวิ่งทีหนึ่งเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า
อาชีพเสริมเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะ ใช่ค่ะ
3-4 หมื่น
ใช่แล้วจ้ะน้องเต้
แล้วออกรถผ่อนไม่ถึงแบบ 8-9 พัน
ใช่ค่ะ
อุ้ยผ่อนสบายมากนะคะ
คือเลือกผ่อนได้เลยลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนผ่อนประมาณเท่าไหร่ลูกค้าชี้แจงมานะคะว่าอยากผ่อนประมาณเท่านี้มีรถรุ่นไหนแนะนำบ้างอะไรนะคะเรามีฝ่ายขายรอให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วก็ไหนใครอยากดูรถคันไหนอีกคอมเมนต์เข้ามาได้เลยมีคอมเมนต์ไหมคะ
ใช่ใช่
ฟอร์ดอ่ะฟอร์ดผ่อนเบาฟอร์ดผ่อนเบา
ฟอร์ด
ผ่อนเบาหรือผ่อนรถ
ผ่อนรถค่ะน้องเต้ใช่ผ่อนรถเบาๆไม่ใช่ผ่อนเบานะคะ
ผ่อนรถเบาๆ ผ่อน อ่ะคันนี้เป็นฟอร์ดเฟียสต้า
ใช่แล้วค่ะคันนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่ 319,000 บาทค่ะน้องเต้
319,000
แพงอยู่ไหม
คันนี้ได้โปรอะไรได้โปรอะไรบ้างคะ
ได้โปรผ่อนเดือนละ 2,999 บาทค่ะน้องเต้
คันนี้นะผ่อน 2,999 บาท
ลดให้พี่หน่อยพี่อยากลด
อ่ะ ไปดูภายใน 319,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
319,000 เราดูภายในก่อนพวงมาลัย multifunction ด้วยเกียร์ออโต้นะคะดูคอนโซลสวยมาก เป็นโครเมียมนะคะ
ไหนๆก็มาเจอเปิ้ลในไลฟ์สดแล้วพี่เปิ้ลลดให้
อันนี้
10,000 บาทค่ะน้องเต้เหลือเพียง
รถ 10,000
ใช่ค่ะ
ไอ้เบาะหนังด้วยนะ
เหลือเพียงแค่ 29,000 299,000 บาท29,000บอก
รถ ถ้ารถคันนี้เหลือ
ราคา
29,000 นะน้องเต้ปิดไลฟ์แล้วจะไปซื้อเองนะ
อ๋อ หรือใครนะคะสนใจนะคะทักแชททักไลน์คันนี้ได้โปรอะไรบ้างคะน้องเต้
คันนี้นะคะโปรโมชั่นดาว 9 บาทขับฟรี180 วันผ่อนธันวาคม
ค่ะ
ผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนธันวาคมแล้วยังได้ 0% อีก 12 เดือน
ใช่แล้วจ้ะ
0% อีก 2 เดือนยังไม่พอนะคะเรามีประกันเครื่อง 1 ปีประกันเกียร์ 1 ปี
บริการรถลากฉุกเฉินให้อีก1 ปี
บัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ
1 ปี นะคะแล้วคันนี้นะคะที่เห็นว่าตอนแรกผ่อน 6,000 กว่าบาทใช่ไหมป้ายสคบบอกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราให้ผ่อนแค่ 2,999 บาท
ใช่แล้วก็คือเป็นดอกเบี้ย 0% 1ป
ดอกเบี้ย 0% ไม่มีดอกเบี้ยโอ้โหผ่อนสบายมากอ่ะ
ี ใช่ค่ะ คือเอาไปเหอะน้องเต้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ไม่มีที่อื่นแล้ว
ใช่ไม่ต้องคิดเยอะนะโปรโมชั่นนี้ถึง30มิถุนายนอย่าคิดเยอะถ้าคิดเยอะแล้ว
พลาดค่ะน้องเต้
พลาด
อย่าคิดเยอะ
มากมาได้เลยนะคะดร.พี่เปิ้ลยืนอยู่ที่สาขาศรีนครินทร์นะอยู่แยกลาซานมาไม่ถูกแล้วส่ง
ศรีนครินทร์นะคะ
location ให้
ได้ค่ะแล้วของเรามีสาขาไหนอีกคะน้องเต้
สาขานะคะก็มีสาขาเทพารักษ์เนาะกม.16 อยู่บนตลาดนรบินสาขาพัฒนาการตัดใหม่สาขาภัทรวิทย์ออโต้
จ้ะ โอเคสี่สาขานะคะ
เยอะมากเดี๋ยวไม่แน่จะมี5 6 7 8ด้วย
ใกล้สาขาไหนไปสาขาที่นั่นไปที่นั่นนะคะอ๋อ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลเป็นผู้จัดการเนาะ
ใช่ไหมคะพี่เปิ้ลจะต้องไปเป็นผู้จัดการใช่ไหมโอเคใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะคะน้องเต้เรามีฝ่ายขายให้บริการอยู่แล้วนะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากดูภายในตัวไหน
พี่ ใช่แล้ว
Vios Yaris นะคะหรือว่าจะเป็น Honda Jazz อะไรอยากดูภายในเมื่อกี้ไลฟ์สดยังไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ยังไม่เห็นเลยอ่ะดูกระบะมะกระบะ
ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ4ประตูสีดำค่ะน้อง้เต้
โอ ย คันนี้โฉมปี 2014 นะคะราคาอยู่ที่ 499,000 บาท
โอ้โห
499,000 บาทในไลฟ์นี้นะคะกระบะ4ประตู Prerunner
สวยมากคันนี้
น้องเอื้อเราให้ไปเลย 10,000
เนื้อหอมมากค่ะน้องเต้เหลือเท่าไหร่คะ
489,000 บาทเดี๋ยวดูภายในตัวรถกันดีกว่า
คือถ้าเปรียบเป็นคนนี่คือสูงยาวเข่าดีมากค่ะน้องเต้
ทุกอย่างข่าวดีอ๋อพวงมาลัย multifunction นะคะวิทยุเนาะนี่เกียร์ธรรมดา หน้าจอ touch screen นะใช่ไหม ใช่ สี่ประตูอยากบอกว่าสวยมากเบาะหนังด้วย
คันนี้ผ่อนสบายมากเลยนะคะน้องเต้ถ้าเป็นตัว
กว้าง
Prerunner 4ประตูเริ่มต้นผ่อนที่หมื่นต้นๆเลยค่ะน้องเต้
หมื่นต้นๆคันนี้ได้โปร
คือผ่อนถูกกว่านี้ไม่มีที่อื่นแล้วน้องเต้
ดาว9 บาท
ดาว9 บาทนะคะขับฟรี180 วันนะคะประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะบริการรถลากฉุกเฉินให้1
ขับฟรี 180 วัน ค่ะ
ปีนะคะ
ถูกต้อง
ผ่อนอีกทีธันวาคมเลยค่ะ
ใช่แล้วมาดูรถคันต่อไปกันดีกว่านะคะใครอยากดูรถคันไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะถ้าไม่มีคอมเมนต์เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆ
ใช่ค่ะดูเรื่อยๆนะคะตามใจเซลล์เนาะ
คันนี้เป็น Toyota Vigo Cab 2.5 ตัว J
จ้ะเป็นวีโก้แชมป์นะคะตัวนี้
ปี 2013
ใช่แล้วจ้า
ปี 2013
ราคาเท่าไหร่คะน้องเต้
คันนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท
39,000 บาทนะคะ
อุ้ยสวยมากนะดูภายใน
วันนี้น้องเต้แต่งตัวสวยพี่เปิ้ลใจดีพี่เปิ้ลอยากลดให้อีก 20,000 ได้ไหมอะ
พี่เปิ้ลจะลด 20,000 คันนี้จะลด
ใช่ค่ะ
20,000 ก็เหลือ
ใช่แล้ว
419,000
ใช่แล้วค่ะ
หุย
เอาแบบถูกๆไปเลยค่ะผ่อนประมาณ 8,000 ค่ะน้องเต้
ผ่อนประมาณ 8,000
ผ่อนสบายออกรถ9 บาทนะคะขับฟรี180 วันประกันเครื่องเกียร์1 ปีนะคะบริการรถลากฉุกเฉินให้อีก1 ปีแถม
อ่ะ
ผ่อนเลยธันวาจากน้องเต้
อ่ะเดี๋ยวก็มีจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกนะคะ ทักแชทมาได้เลยว่าพี่อยู่ไกลพี่อยู่ตรังพี่อยู่ตราดนะคะ
ค่ะ
พี่อยากออกรถกับเต็นท์รถเฮียสุวิทย์พี่ถูกใจมากนะคะทำยังไงพี่ถึงจะได้รถนะคะ ทักแชททักไลน์มานะคะ
ปรึกษาก่อนได้นะติดตรงไหนอย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่ต้องกลัวเรายินดีตอบนะคะถ้าไปได้เราก็จะดัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่เรา ของเฮียสุวิทย์คือขายทุกคันดันทุกเคสเลยเหรอคะน้องเต้นะคะ
ใช่แล้วเราช่วยดันทุกเคสแน่นอนคือแบบว่า
ใช่ค่ะ
ถามมาได้เลยพี่หนูติดตรงนี้ติดตรงนี้ปิดแล้วปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราช่วยทุกเคสเรามีธนาคารให้ส่งมากกว่า10ธนาคาร
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะน้องเต้
รองรับได้แล้วก็น่าเชื่อถือด้วย
ใช่ค่ะแต่ข่อเป็นที่หนึ่งในดวงใจนะคะ
ใช ถูกต้องเข้ามาหาเรานะคะเราจะบอกว่าเราเนี่ยปรึกษา
รับเงินสด
รับเงินสด
ไม่เดินบัญชีพ่อค้าแม่ขายขายกาแฟขายน้ำปั่นนะคะ
อ่ะ ค่ะ
เพียงแค่ท่านติดต่อสอบถามมานะคะจะมีฝ่ายขายให้บริการนะคะ
ถูกต้อง
หรือไม่ว่าลูกค้าอยาก
ใช่
ดูภายในคันนี้มากเลยว่าภายในเป็นเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่อยากรู้นะคะ ท่านทักเข้ามาได้เลยนะคะจะมีฝ่ายขายรอให้บริการอยู่ค่ะน้องเต้
ใช่เลยค่ะ ถามได้เลยนะคะตอบไว มากแบบว่า
ตอบไวมาก
ยิ่งกว่าของจริง
พิมพ์ปุ๊บตอบปั๊บ
ไม่ทักแชทปุ๊บทิ้งเบอร์เลย
จ้า
ถ้าอยาก
แชทเพจปุ๊บทิ้งเบอร์ปั๊บ
ได้ข้อมูลรวดเร็วแบบจรวดนะคะทักปุ๊บทิ้งเบอร์ปั๊บ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อกลับปุ๊บเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีฝ่ายขายรอให้คำปรึกษาอยู่แล้วน้องเต้
ถูกต้อง
รอตลอด
ใช่ค่ะฝ่ายขายของเราพร้อมทำงานสุดๆ
รอตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะน้องเต้
ใช่แล้วพี่คือแบบว่าไม่ต้องกลัวนะ
ใช่
ติดต่อมาได้เลยปรึกษาได้เลย
คือทุกส่วนมากลูกค้าจะกลัวแบบติดต่อมาแล้วต้องซื้อต้องซื้อไม่เป็นไรค่ะน้องเต้ปรึกษาเราได้คุยกับเราได้นะคะเราไม่ได้ยัดเยียดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
ใช่เรา ใช่ ใช่ค่ะ เราไม่ได้ยัดเยียดแน่นอนนะคะเราแบบว่าถ้ามันไปได้เราก็จะพาไป
เราเป็น ใช่เราเป็นแค่เพียงฝ่ายปรึกษาให้กับลูกค้านะคะเพื่อจะให้ลูกค้าปรึกษาว่าแบบนี้พี่กลัวมากเลย
ใช่แล้ว
พี่กลัวไม่ผ่าน
อ่ะ
พี่กลัวนู่นนั่นพี่กลัวนู่นนี่อย่ากลัวนะคะ อย่าใช้คำว่ากลัวเนาะลูกค้านะคะ
ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามนะคะ
ถูกต้อง
ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ คุณสอบถามไม่ได้นะคะ เดือนนี้เดือนหน้าคุณอยากจะออกรถนะคะ คุณโทรเข้ามาสอบถามได้เลยว่า
ใช่
เป็นแบบนี้ออกได้ไหมรับเงินสดแบบนี้ออกได้หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องอาชีพไหนก็ออกรถได้
ออก ใช่ค่ะ แต่ว่าขอเป็น 99รถบ้านชีวิตขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ดันขายทุกคันดันทุกเคสค่ะน้องเต้
อ่ะ ถูกต้องเดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นเนาะฟังมาถึงตอนสุดท้ายขนาดนี้
ไม่สุดท้าย
เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแต่ขอ
ไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งอ่ะ
เดี๋ยวย้ำโปรย้ำ
เดี๋ยว
ย้ำโปรโมชั่นของเรานะคะนั่นก็คือดาว
ใช่แล้วจ้ะ 9 บาทค่ะน้องเต้
ขับฟรี
180 วัน
ประกันเครื่อง
1 ปี
ประกันเกียร์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน
1 ปีค่ะ
ผ่อนอีกทีหนึ่ง
ธันวาคมจ้า
และยังมี 0% อีก12 เดือนด้วย
ใช่แล้วค่ะ
จะส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย
ใช่แล้วจ้ะ
คุ้มมากขนาดนี้ไม่พลาดแล้วนะคะ
เซ็นสัญญาต่างจังหวัดก็ได้แต่ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ
มา
เน้นแบบยาวๆ อยากได้รถเร็วแล้วแบบรีบอะค่ะน้องเต้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าใช้รถเดินเข้ามาหาเราถือเอกสารเพียง4อย่างนะคะน้องเต้ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนนะคะสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ
รีบ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
statement ย้อนหลัง6 เดือนนะคะ เพียงแค่ท่านถือเข้ามาหาเรานะคะ
ใช่
ไม่ต้องเน้นจองค่ะน้องเต้เน้นถือเอกสารเข้ามาเดินเข้ามาจัดผ่านรับรถออกไปเลยจ้า
เน้นไลน์นี้ให้เราด้วยกันเน้นด้วย
ใช
คนเปิดเพลงของเรานะคะ
่
<laughs> ทีมงานทีมงาน
เอาตัวเล็กกว่าลำโพงอีกอะ
ทีมงานคันนี้นะคะ เอาใจสายซิ่งบ้างดีกว่า อยากบอกว่าของแถมจัดเต็มมาก คันนี้เป็น Isuzu เพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็น ปี 2012
รุ่นยอดนิยม best seller เลย
ใช่จ้ะ
Isuzu D-Max Cab 2.5 ปี 2012 คันนี้ได้อะไรบ้างคะพี่เปิ้ลของแถม
คันนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะ
แม็กใหม่ ยางใหม่
ใช่แล้วจ้ะ
แม็กใหม่ยางใหม่ไม่พอ
ฝากระโปรงคาร์บอน
ฝากระโปรงคาร์บอน
มีวิทยุแถมให้อีกค่ะน้องเต้
wrap Kevlar ให้ด้วยทั้งประตูทั้ง
ใช่แล้วจ้ะ
cab
เบาะแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ชอบนะคะน้องเต้สายซิ่งต้องแบบว่าครบเซตนะคะ
โอ้ยสายซิ่งต้องมา
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะเบาะเรามีให้เลือก3สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำแดงน้ำเงินนะคะ ท่านเลือกได้เลยหรือไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะแม็กมีทั้งหมดกี่ลายคะน้องเต้
ใช่ แม็กมี 6 ลายนะ มีเวล มี TE 37มี RPS 1มี CE 28 RE 30
คือออกคันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรในส่วนเรื่องเงินดาวน์นะคะ
ใช่
ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ
เงินดาวน์ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า แต่ว่าของแถมเนี่ยเราไม่ได้ไปบวกกับตัวรถนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้ะน้องเต้
เราแถมให้เลยเพราะว่าเอาใจสายซิ่งเนาะ
ออกรถขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะประกันเครื่องเกียร์1ปีนะคะ
ค่ะ
บริการรถลากฉุกเฉินอีก1ปีนะคะ แถมขับฟรีถึง ธันวาคมเลยค่ะน้องเต้ใช่แล้ว
ธันวาคม คันนี้ราคา 400,000เดี๋ยวดูก่อนนะ 400,000 เท่าไหร่เนาะ 499,000
ลดให้พี่หน่อยพี่อยากลด
499,000สำหรับในไลฟ์นี้เอาใจสายซิ่งที่อยู่ในไลฟ์นะน้องเต้ลดให้ไปเลย 20,000 บาท
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ 479,000 บาท
เออ
จ้า
รับส่วนลดไปเลย20,000
ถ้าใครแชร์คันนี้แคปมานะ รับส่วนลด 20,000 ขอดูแชร์ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะน้องเต้
จะให้ไปผ่อนในธันวาคมนี้ขอดูแชร์ก่อน
ใช่ไหม
ขอดูแชร์ก่อน ถ้าไม่มีแชร์เนี้ยอยากบอกว่าพลาดนะ
เออ
พลาดนะเพราะว่ามีลูกค้ามานะ แต่แบบว่ามาขอรับโปรโมชั่นขับฟรีถึงธันวาคมแต่ว่าไม่ได้แชร์เลย
จะมาใจร้ายกับเราไม่ได้นะเราไม่ได้ใจร้ายเราใจดีสุดๆแล้วน่ะ
จะมาใจร้ายกับเราไม่ได้นะ ใช นะคะ ขอแชร์ก่อนเนาะเพราะว่าแชร์ไปว่าโปรโมชั่นนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นดีที่สุดในตอนนี้แล้ว
ใช่ค่ะดีต้องมาเจอที่ 99 รถบ้านสุวิทย์ที่นี่ที่เดียวของน้องเต้โปรโมชั่นแบบนี้นะจ๊ะออกรถ9
ใช่ค่ะออกรถง่าย
บาทนะคะประกันเครื่องเกียร์1ปีประกันรถราฉุกเฉินอีก1ปีแถมขับฟรีถึงธันวาคมนะคะน้องเต้
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้โหทั้งสวยทั้งใจดีอย่างนี้เนาะ
ไป ดูรถคันต่อไปกันดีกว่า